ตอนนี้ทางช่องดุ๊กดี้ของเรามีเพจ a c e b o o กกัแเราอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับเปิดเรื่องมานะครับเราจะเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยกำลังนั่งซ้อยคีย์บอร์ดอยู่เลยนะซึ่งเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังทำ o t อยู่กันนะครับทุกคนและในที่สุดครับก็ดูเหมือนว่างานของเขาเนี่ยจะเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะครับเสร็จก่อนเที่ยงคืนนั่นเองโอ้โห โคตรตึงบริษัทอะไรวะเนี่ยมาส้มมิวสิกไปเดียวโคตรคึกคึกขนองกันใหญ่เลยนะคนในบริษัทเล่นแล้วนะครับเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับก็คือการเปิดตัวสาวสาวสุดโมเอ็อน,นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นสาวสวยสุดโมเอ็ดที่ย่องเข้ามาทักทายพระเอ,อกของเราจากทางด้านหลังนะครับเฮ้สวัสดีวะไงคุณโคบายาชิ <c oughs> เสียงอาจจะไม่โมเอะเท่าไหร่นะทุกคนเพราะดูเหมือนว่าพระเอ,อกของเราเนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าโคบายาชิพระเอ,อกของเราเนี่ยนะก็ขอบคุณใหญ่เลยนะครับว่าที่งานเสร็จก่อนเวลาได้เนี่ยก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะครับช่วยงานเอาไว้เขาเลยเสร็จได้ตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะครับซึ่งเหตุผลที่คุณคโคบายาชิของเราเนี่ยรีบทางานให้เสร็จก่อนเวลานะครับก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของแฟนเขานั่นเองนะครับเขาเนี่ยอยากจะกลับไปฉลองวันเกิดของแฟนของเขาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษแล้วก็จองร้านอาหารสุดหรูไว้เเป็นทีี่รรยยบอแลม โรแมนติกซะจริงเลยนะไอหนุม่มคนนี้นี่หวังว่าคงจะไม่ไปทำสิ่งที่มันนอกลู่นอกทางใช่ไหมใช่ไหมเอกยิ่งเป็นพระเอกในเอชอนิเมะด้วยไว้ใจได้เพรนี่อจากนั้นนะครับคาโอริแฟนสาวของเขาเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของไอหนุ่มโคบายาชินะครับไอหนุ่มโคบายาชิของเราก็รีบรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบกลับไปด้วยความดีใจนะครับว่าผมทํางานเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะรีบกลับไปหาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณร้างรอไว้ได้เลยล้างเอาไว้ <c oughs> <c oughs> เป็นงานจัด <c oughs> แต่ดูเหมือนว่าที่เธอโทรมานะครับเป็นการโทรมาบอกเลิกไอ้หนุ่มโคบัญชาชีนะครับแหม่ได้ยินอย่างเงี้ยมันก็ช็อกเลยทีเดียวสิครับทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะครับเพราะโดนบอกเลิกในวันที่สําคัญขนาดนี้ด้วยโอ้เธอเจ็บจีส๊สแถมเธอนะครับยังสารภาพออกมาอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคบซ้อนกับผู้ชายคนอื่นนะโดยที่ไม่ได้บอกเอาไว้ปิดบังไว้เป็นความลับโอ้โหเจ็บจีส๊สคูณสองโอ้ยเธอ คูบาญชิเรานะครับก็คอตกกันเลยทีเดียวโอ้โห,หน่าสงสารมากนะอุตส่าห์เลิกงานมานี่ก็โดนอะไรอย่างนี้เข้าไปแล้วโอ้โหนี่แหละนะตบบ่าก้าไปนะครูบาญชินี่แหละชีวิตของเรานะไอ้น้องไม่ตายก็หาใหม่ได้นะเออ <laughs> ทางแม่สาวสุดโมเอะของเราเนี่ครับเห็นนะก็บอกว่าคุณครูบัญชีเนี่ยดูไม่ดีเลยก็เลยถามไปนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าครับคุณครูบัญชีครูบัญชีเราเนี่ยก็บอกไปว่าจุดด,ดีผมก็อกหักนสิครับโอ้ยเธอโอ้ยเจ็บชีสจากนั้นสายตาของแม่สาวสุดโมเอะของเราคนนี้นะครับก็เปลี่ยนไปนะครับเพาะดูเหมือนว่าเธอเนี่ยมีแววว่าจะเล่นเซ็นไป ว่าจะเล่นโควาจะชิเซนไปเธอก็เลยเปิดฉากจู่โจมเซนไปนะครับว่าฉันก็ทํางานเสร็จพอดีเลยเดี๋ยวฉันจะรับฟังเรื่องราวของเซนไปเองนะคะมาเลยเว้ยเฮ้ยทั้งสองก็ตกโรงปรงใจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปนั่งดื่มกันในร้านนะครับเพื่อนั่งปรับทุกกัน ไอหนุ่มโควาจะชี้หนิครับก็น่าสงสารมากเลยนะดูหน้าสมเพชจัดเลยหลอกให้ไปบ่นไปนะครับบอว,ะว,ะวะ่าทำไมเป็นอย่างพอย่างเงี้ยทิ้งเราเพาเงินเดือนเราไม่มากพอหรือเราไม่มีเวลาให้ดูหน้าสมเพชแค่ไหนก็ดูหน้าตาของไม่หนูเอามันบ่นมาสี่ชั่วโมงเลยอะบน่บนวนๆซ้ำๆนางก็เลยรูปหัวปลอบใจสักหน่อยนะไม่เป็นไรนะโอ๋เอ๋โอ๋เอ,อ,อ๋พอโดนเข้าไปเนี่ยพระเอกของเราก็มีแอบเขินนิดนึงนะครับก็เลยถอยออกไปนะครับแล้วก็บอกว่าตื่นมานี่ก็ จับฉันทําอะไรจับฉันมาทมําไมเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมออกทะเลอีกเลยแอดชอบพาออกทะเลบ่อยไหยจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็อ่อยรุ่นพี่แบบเต็มสตตีมเลยนะครับเธอก็ชมเี่ครว่าอุ้ยเซนไปนี่น่ารักเขาอีอ้อย่างงู้นอะย่างนี้นะรุ่นพี่แบบเท่มากนะทํางานแล้วก็มีเวลาให้แฟนอย่างนั้นอย่างนี้โอโ้โหลูกอบอุ่นมากาถ้าทางนางแบบไม่ปล่อยไปง่ายๆนะแบบจะเล่นรุ่นพี่อะไร ไอ้โคบายาจิเราก็แบบดูซื่อเบื่อได้แม่แม่คุยก็ชมเกินไปนะผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกทั้งๆที่คิดว่าจะเป็นคนที่ใช่แล้วแ้ๆแต่ก็ไม่น่าจะโดนทิ้งแย่งี้แต่ก็ดันโดนแฟนนอกใจได้เลยวัยรุ่นเซ็งจริงโอ้ยเธอเจ็บชีสเจ็บคอแรือหลังจากนั้นนะครับอีนอ้องคนงามของเราเนี่ยนะก็สวนกลับไปเลยนะครับว่าแล้วฉันอาจจะเป็นแฟนของเซนไปได้ไหม <c oughs> โอ้โหเธอเขาเพิ่งเลิกกันมายังไม่กี่ชั่วโมงเอง ยังไม่ถึงวันโอ้โหเสียบเลยเหรอลูกของแท้นะครับอย่างนี้ของแท่โคบาจาชิเราเนี่ยก็ขำแห้งนะครับคิดว่าเป็นมุกตลกใช่ไหมมุกตลกปลอบใจอะไรอย่างนี้แต่อินูน้องนี่ก็แบบยืนกลางแล้วก็ทําหน้าจริงจังนะว่าแบบเออเอาจริงนะโดนนะ <c oughs> โดนแน่ๆนะ <c oughs> ไม่ปล่อยนะกัดไม่ปล่อยด้วยโคบาจาชิเราเนี่ยก็แบบโอ้เครียดแข็งใจนะว่าเอ้ยเมาหรือเปล่าน้องเมาแน่ๆเลยอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว มเมาใช่ไหมล่ะเขาก็เลยพยายามเปลี่ยนเรื่องนะครับแล้วก็บอกไปว่าดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเมาแล้วนะข้างนอกก็มืดแล้วด้วยเดี๋ยวเออผมเดินไปส่งคุณที่บ้านเองนะโคบไชิหนุ่มนายมิสเพลย์แล้วนะนายพลาดแล้วนะนายทำอะไรลงไปถ้านายจะไม่เลือกอย่างนั้นแต่นายตอบอย่างนี้เหรอแล้วดูหน้าอีานองนี่ก็คือคิดว่าเข้าทางแหละ เขาโดนแน่คูบาญชีคุงในระหว่างที่คูบาญชีของเราเดินไปส่งนะครับเขาก็แปลกใจมากนะครับว่าทำไมบ้านของเธอเนี่ยอยู่ในย่านที่มีแต่โรงแรมเต็มไปหมดเลยและสักพักหนึ่งนะครับเธอก็เดินมาถึงโรงแรมหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่านี่แหละเป็นบ้านของเธอเองโอ้ยไอหนุ่มครูบาญชีเอ้ยแต่เองไม่รู้นะมาขนาดนี้เองไม่รู้เลยนะไอโอดจะแก๊งชายชาตรีของเราไป น้าแกงชายชายติีของเราไม่ต้อนรับอือ <_ t une> และทั้งคู่นะครับก็จูงมือกันเข้าโรงแรมนะครับ <_ t une> โคบาจะชีเห็นอย่างนี้มันก็แบบตกใจนะครับก็บอกไปว่าเธอทําอย่างนี้ไม่ได้นะฉันมีแฟนแล้วแต่แฟนเองเลิกกันไปเมื่อกี่ชั่วโมงที่แล้วเพื่อนเองเพิ่งลอะไรอยู่หรือเปล่า <_ t une> <_ t une> จากนั้น,นครับอีหนูนี่นะก็แบบว่าได้สารภาพรักกับโคบายาชินะครับว่าเธอเนี่ยรู้สึกยังไงอ่าบอกให้เซนไปได้รู้แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้ห้าหั่นกันดุเดือดมากเลยนะครับเป็นยังไงก็ไปดูกันเองเด้อทุกคนในวันถัดมาหลังเวลาเลิกงานนะครับอีหนูเนี่ยก็ชวนคุณโคบายาชิเซนไปของเราเ่ยนะกลับบ้านไปด้วยกันแต่อ้หนูเนี่ยต้องทำโอทีสิครับทางฝั่งอีหนูนี่ก็เสนอตัวนะครับว่าอยากจะช่วยเซนไปแต่ว่าเซนไปนี่ก็บอกว่าไม่ต้องรอกนะอ่า อีเหนก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับว่าง,งั้นเดี๋ยวไปรอที่บ้านุณครูบายชินะคะโอ้โคบายชิก็โอ้ได้เลยไว่ปฏิเสธแล้วมันก็จินตนาการไปต่างๆนานาของมันในทานที่โอ้พระเอกเอชอดิเบะจะคิดได้แล้วทุกคนมีความเป็นชายชาตรีเหมือนกันเดะได้ได้เลยเดี๋ยวฉันจะต้อนรับนายกลับเข้ามานะมาสู่อ้อมกอดของชายชาตรีของเรา แก๊งชายฉตาของเรายิานดีต้อนรับนะโคราบาญชีคุงครูบาญชีนะครับก็เลยไนดะ้ให้กุญแจกับอีหนูไปนะครับแล้วอีหนูเนี่ยนะก็รู้จักบ้านคุณโคราบาญชีตอนไหนวะไปเอาเวลาตอนไหนไม่รู้จักกับถูกด้วยนะ ในระหว่างที่ครูบาชีของเราทํางานเสร็จแล้วกำมังจะก,กลับบ้านนะครับก็ดันไปเจอกับคนรู้จักเข้านั่นก็คือนาการูระชิโอริจังนะครับซึ่งอยู่ชมรมเดียวกันตอนเรียนมหาลายัยพอชิโอริเห็นนี่ครับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็เลยดึงโคราบาชีของเราเนี่ยไปดื่มด้วยสักหน่อยนะครับโอ้ครูบาชีเราก็ไม่ปฏิเสธ ไปเลยโอ้โหแต่ครูบายาชิเราเนี่ยก็อยากจะกลับบ้านเต็มแก่เลยนะครับแต่ก็โดนลากมาด้วยเนี่ยทำไงได้นะครับตั้งสองคนเนี่ยก็เลยได้คุยกันสัเพเหระจนมืดค่ำนะครับตังฝั่งเมียหลวงเนี่ยก็ทำกับข้าวไวรอนะั้นเมื่อไหร่เซนไปจะกลับมาไปนอกลูก่นอกทางที่ไหนอีกและทันใดนั้นเองนะครับเสียงออดก็ดังขึ้นและเธอก็ได้เดินไปเปิดประตูดูนะครับแล้วก็พบว่าคูบายาชิของเราเนี่ยนะเซนไปเนี่ยโดนชิโอดิจังหิ้วกลับมานะครับโอ้โหเกมโอเวอร์เลย,ยงี้คอออ นะบอกว่าเขาในคออ่อนมากดื่มนิดนิดหน่อยหก็คือแทบจะล่วงแล้วจากนั้นนี่ครับเธอก็เลยเรียกครูบาตาชินเนี่ยไปสั่งสอนนั่นแหลนะครูศาสตร์ไปบดมกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยแล้จนดึกจนดื่นนี่มันต้องโดนลงโทษมาแล้วเรื่องราวก็แอปละเอียดดีครับทุกคนถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช์ก็กดซับสไคร้ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม